ไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายของความรักอนงกับคุณพระอยากได้ก็ต้องได้จบแค่นั้นเลย
อืม
<laughs> ได้ดูไหม
ได้ดูบ้างครับได้ดูญาญ่าก็ใส่ชุดลงมาได้สวยมากๆสุดยอดเล่นน่ารักมากเล่นน่ารักมากทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
น่ารัก
เออพูดอีกพูดอีกเขาอยากรอฟัง
น่ารักน่ารักน่ารัก น่าจะเป็นอีกหนึ่งละครหนึ่งเรื่องที่แบบเขาก็คงแบบมีความสุขด้วยที่แบบได้ทำออกมาแล้วก็คนดูก็รู้สึกแบบชื่นชอบชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย
คุณพระของอนงในชีวิต จริง
Love you
คุณพระของอนงในชีวิตจริง
รู้สึกไงบ้างคะที่เขาบอกว่านี่เป็นคุณพระในชีวิตจริงของอนงค์เพราะคุณพระคือแบบคุณพระผู้แสนดี
เขาก็แน่นอนสิครับ ผมเป็นคุณพระตัวจริงของญาญ่าสิครับ <laughs>
อ๋อ
ร้อย
พี่แบร์ไม่ใช่แค่1 ใน 100พี่แบร์คือ1 ใน 1,000 ล้านร้อยร้อยล้านล้าน
อ๋อ
yeah.
Only you.